ไอ้นิวหน่อยตื่นเต้นว่ะฮะหรือไงตื่นเต้นนะฮะโอ้โหอ่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้นะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นละครพีเรียดเต็มตัวเรื่องแรกของแต่ละคนด้วย
เล่น
ค่ะ
นะฮะแต่ละท่านทำการบ้านยังไงบ้างกับละครเรื่องนี้อ่ะเริ่มจากพี่พลก่อนเลยครับ
สำคัญจริงๆก็คือบท
บทเลยใช่ป่ะพี่
ใช่ครับต้องแบบว่าต้องคำมันต้องเป๊ะนิดนึงครับแล้วมันยาวด้วยครับ
ครับ แล้วพี่หนึ่งไม่ยอมปล่อยผ่านด้วยนะเอาดีๆถ้าบทมายังไงต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ครับ จริง จริงครับจริงครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่ตัดออกหรืออะไรอย่างนี้
นะฮะและอย่าไว้ใจตัวละครพี่พลเพราะว่าเขาไปเล่นทุกเรื่องสร้างเรื่องไว้ทุกเรื่องนะ
สร้างเรื่องตลอดเป็นตัวละครที่ไว้ใจไม่เคยได้เลยนะคะถ้าเห็นหน้าคนนี้เตรียมตัวเลยค่ะปั่นป่วนแน่นอน
แต่เรื่องนี้น่าจะชัดเจน
ค่ะ
ใช้คำว่าชั่วได้ไหมพี่ขอโทษ
ชัดเจน ช่วยได้ฮะ
ชั่วได้เลยใช่ไหม
ช่วยได้ครับ
โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรนิวนะฮะ มะเหมี่ยวล่ะครับเป็นยังไงบ้างกับพีเรียดเรื่องนี้
ก็จริงๆเคยเล่นพีเรียดมาบ้างแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพีเรียดแต่ละเรื่องก็จะมีแบบเสน่ห์แตกต่างกัน
ครับ
<laughs> ไม่ทำสายตาอย่างนั้น
เอาเป็นทางการจ้ามะเหมี่ยว
อ๋อ ค่ะก็ด้วยพีเรียดเรื่องนี้เป็นของสมัยรัชกาลที่3ก็จะมีแบบคำพูดที่เราจะไม่ค่อยชินปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ครับ
ไปที่ใดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องพูดทุกประโยคให้มันชินปากค่ะเราซึ่งเรื่องนี้อย่างที่พี่มุกบอกว่า dialogue หูหน้าหนึ่งบ้างสองหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราจำแค่ dialogue ไม่ได้เรายังต้องจำแบบคำพูดด้วยค่ะว่าเราต้องพูดแบบไหนคือก็ยากอยู่
ก็เป็นโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับนักแสดงนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอพี่ไมค์เป็นตัวแทนนะคะฝากแฟนๆถึงละครเรื่องนี้สักหน่อยค่ะ
ก็ ท่านผู้โดยสารครับ เรือเพตาของเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ <laughs> วันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เรือจอดรอแล้วที่ช่อง 7 HD รับรองว่าเรือลำนี้นะฮะจะสร้างความสุขความสนุกรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับทุกคนแน่นอนครับ
นี่แหละค่ะคุณหลวงเขาพูดขนาดนี้แล้วอยากดูเลยค่ะทุกคนห้ามพลาดนะคะ18 มีนาคมนี้เวลา 20:30 น.ลงเรือเพตาไปพร้อมๆกันนะคะไปที่เรือจำปาของคุณหลวงเดี๋ยวยังไงขอเรียนเชิญนะคะคุณเอกคุณแอมขึ้นมาถ่าย
ครับผม